พาน้องๆไปตลาดซื้อกับข้าว ก็ถูกคาร์บอมอยู่ที่ ร้านทองครับ ความรู้สึกในการปฏิบัติหน้าที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็มีความรู้สึกว่า ผมทำหน้าที่เพื่อประเทศชาตินะครับสละชีพเพื่อชาติต้องรักษา คนในภาคใต้ให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ ผม ร้อยตรีอมรศักดิ์เกิดทองคำ อดีตกำลังพลรอยสามพันหนึ่ง ปีสองห้าสี่แปด ผม ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสปีสองห้าสี่แปดผมได้ถูกถูกซุ่มจากการรอพอครูหน่วยของผมถูกซุ่มครั้งที่สอง ถูก คาร์บอมกำลังพลบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรครับปีสี่แปดต่อมา ปีห้าศูนย์ถึงห้าหนึ่ง สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าหนึ่ง ผมได้ปฏิบัติหน้าที่จังหวัดนราธิวาสเหมือนเดิม ก็ได้ประสบเหตุ จาก ตลาดตันยงมัดผมเป็นหัวหน้าพาไปพาน้องไปตลาดซื้อกับข้าว ก็ถูกคาร์บอมอยู่ที่ร้านทองครับคาร์บอมมอเตอร์ไซค์ลูกน้องผมบาดเจ็บสาหัสส่วนผมนั้นเดินห่างจากร้านทองไปก็บาดเจ็บเล็กน้อย ในระหว่างที่ผมถูกคาร์บอมนั้นก็มีเจ้าที่จากอำเภอตันยงมัด นะครับเจ้าที่ตำรวจมาปิดล้อม นะครับเอา ปิดล้อมแล้วก็ไม่ให้คนเข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือคนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับในช่วงที่ถูกระเบิดปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งก็ถูกระเบิดนะครับ ในระหว่างปีห้าศูนย์กับห้าหนึ่งเอ่อปีห้าศูนย์ถึงห้าหนึ่งก็ผู้พันก็ผู้ข้างกองพันก็พันโทณรงค์สนแก้วเป็นผู้ข้างพันครับพานำทีมไปปฏิบัติหน้าที่ภาคใต้ครับ ปีสองห้าห้าห้าผมได้ปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดปัตตานี ตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรก็มีหน่วยหน่วยของผมถูกหมวดครับมีหมวด อีกอีกหมวดหนึ่งถูกระเบิดตายครับ เอ่อคนเสียชีวิตก็ เป็นเป็นหมอ คนเสียชีวิตเป็นหมอครับอีกหน่วยหนึ่งเป็นหมวดหมวดหนึ่ง หมวดสองถูกถูกระเบิดถูกซุ่มโจมตี ความรู้สึกในการปฏิบัติหน้าที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็มีความรู้สึกว่า ผมทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติคนในภาคใต้ให้อยู่เย็นเป็นสุขครับสิ่งที่จะบอกต่อให้คนรุ่นหลัง ในการปฏิบัติหน้าที่ อะไรแล้วแต่นะครับขอให้ทุกคนเสียสละที่เป็นทหารนี่ ที่เราเป็นทหารนี่รับใช้ชาตินี่ต้องสละเต็มที่ครับเพื่อชาติเพื่อชาติเต็มที่ครับ